โอ้มะลึกกึกกึยจงรักแต่ฉันและแค่เพียงคนเดียว โอ้มะลึกกึกกึยจงหลงแต่ฉันและไปจนวันตาย โอ้มะลึกกึกกึยสังโฆพุทโธนะโมพุทธายา
ลองจีบได้หมดแต่คิดว่าสดพออยากเป็นแฟนน้องลองเลยอย่ารอพี่อย่าลายใจอย่างเดียวที่คอโอ้ทำได้ไหม พอน้องดูนะถ้าพี่คิดนอกใจพี่ต้องมั่นใจว่าวิ่งไวกว่าลูกปืนทำไมจริงจังพี่จะไม่สดชื่นจะลื่น
ถ้าน้ำมันพายมันไม่ได้ผลแล้วฉันจะเป่าเวทมนต์คาถามนต์ดำโอ้ยให้เธอได้จด
เจ๊ะเจ๊ะ
ให้เธอได้จำคาถาบทนี้
อะเจ๊ะเจ๊ะ
9 กันยานี้ครับอย่าลืมนะครับผมฝากติดตามด้วยครับผมคาถามนต์ดำครับ
เฮ้ยโฟน
ฮะ
ทำไมพวงกุญแจต้องเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
มันมีความหมายอ่ะ
อ้าว
ทำไมอ่ะก็พี่ซีชอบตัวเนี้ย
ไอ้ยา
ถ้าพี่ซีเห็นคลิปนี้รักนะครับ ใครนับ10คนนั้นแพ้นะ1 2 3 4 5 6 8 9 7หาย ไอ้บ้าไอ้เด็กบ้าไปเลย ไอ้ฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีไอ้เว้าจากใจ
ยังนะบ่ชัดเว้าไหมวิวาทหักไผเว้าไม่เดี๋ยวนี้
ตั้งใจฟังเด้อไอ้ฮังผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดี ชื่อเร
น้องทน
ครับพี่
ทำไมเวลาพี่ตั้งใจรักใครสักคนหนึ่งอ่ะทำไมเขาไม่รักพี่เลยอ่ะ
พี่ฟังผมนะ
อืม
พี่อ่ะตั้งใจที่รักเขาใช่ไหม
ใช่
เขาก็ตั้งใจเหมือนกัน
ตั้งใจอะไรอ่ะ
ตั้งใจที่ทิ้งพี่อ่ะ
ได้คุยแต่บ่ได้ฮักหูจักแต่บ่ได้ใจ หูแล้วว่าอ้ายควรอยู่หม่องใด แค่คนนอกใจ ของเจ้าแม่นบ่หูอยู่เจ้าบ่คิด